بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญฮิดายะห์ทางธรรมได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านครับ ช่วงนี้เรายังช่วงยังอยู่ในช่วงการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เงื่อนไขที่จะทำให้อัลเลาะห์ตะอาลารับการขอ สำหรับวันนี้นะครับก็จะอยู่ในประเด็นประเด็นหนึ่งนั่นก็คือ อิตอบะตุลอัก นะครับอาหารต้องเป็นอาหารที่ดี การที่เรา เอ่อ จะให้อัลเลาะห์ตะอาลารับดุอาเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งนั้นก็คืออาหารของเราเนี่ยต้องเป็นอาหารที่ฮาลาลนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเกิดเรากินของที่ฮารอมเนี่ยนะครับอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะไม่รับดุอา มีหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกรายงานไว้ว่า ท่านรอซูลได้กล่าวว่ามีชายคนหนึ่งนะครับเดินทางมานะครับผมเผ้ายุ่งเหยิง นะครับแล้วก็เสื้อผ้าเต็มไปด้วยฝุ่น แล้วเขาก็มานั่งคุกเข่ายกมือขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้อัลลอฮฺตะอาลาให้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับเขา นะครับ แล้วท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวไปว่า วะมัตอะมุฮูฮารอมุนอาหารของเขาเนี่ยเป็นอาหารที่ฮารอม อาหารที่ฮารอมเนี่ยก็หมายความว่า จะด้วยการที่เขากินของที่ฮารอมนะครับเงินทองเขาที่ได้มาเนี่ย โกงเข้ามานะครับเล่นหวยมา กินดอกเบี้ยอะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับแล้วเราก็เอา เงินเนี่ยไปซื้อของที่ฮารอมของที่ฮาลาลมากินก็เป็นของที่ฮารอมเช่นไปซื้อข้าวหมกข้าวมันข้าวเนื้อแดงอะไรเนี่ย แต่อะไรครับไอ้ทรัพย์อันนี้ก็เป็นทรัพย์ที่ฮารอม นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นต่อมาก็คือวะมัชรอบะฮูฮารอมุน เครื่องดื่มเขาก็เป็นเครื่องดื่มที่เป็นไงครับฮารอม เครื่องดื่มของเขาก็เป็นเครื่องดื่มที่ฮารอมนะครับโดยการที่เงินของเขาเนี่ยไปลักขโมยเข้ามาไปโกงเข้ามา ไปทำงานซึ่งที่มันไม่ฮาลาลนะยกตัวอย่างเช่นไปทำงานในในธนาคาร ซึ่งมีระบบดอกเบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ฮาลาลงั้นเงินที่ได้มาเนี่ย มันก็เป็นเงินที่ฮารอมนะครับเวลาไปซื้อของกินฮารอมก็ฮารอม วะมัลบะฮซุฮูวะมัลบะซุฮูฮารอมเสื้อผ้าเขาก็เป็นเสื้อผ้าที่ฮารอมไปลักเข้ามาบ้างอะไรไปบ้างนะครับ วะกุซซิซาบิลฮารอมแล้วเขาก็ กินอาหารที่ฮารอมเป็นประจำทีนี้หมายความว่าเงินเขาเนี่ยเงินที่ฮาลาลนะครับดีทุกอย่าง แต่เวลากินเนี่ยไปกินของที่ฮารอมเช่นไปกินเหล้ากินเบียร์ก็ฮารอมแล้ว นะครับหรือไปกินอาหารที่มันไม่ฮาลาลยกตัวอย่างเช่น มาม่ายำยำอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นอาหารที่มันไม่มีเครื่องหมายฮาลาลและไม่มีการรับรองฮาลาล แล้วเราก็กินเข้าไป นะครับในประเด็นตรงนี้บางคนก็อาจจะบอกว่า ก็ในเมื่อฉันกินรสกุ้งนะครับจะฮารอมได้ยังไง คือต้องแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งว่าโดยระบบของของบะหมี่ที่เขาไม่ใช่ไม่ได้ขอรับรองฮาลาลเนี่ยนะครับ เขาจะรส เอาน้ำซุปต้มกระดูกหมูเนี่ยราดไปบนเส้นนะครับเส้นก็จะเหนียวนุ่มแล้วก็อร่อยหวานมัน นะครับเข้มข้นกินแล้วอร่อยว่ากันง่ายสุดสุดท้ายก็หมายความว่ากินแล้วอร่อย อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อพวกบะหมี่ประเภทอย่างเงี้ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรสกุ้งรส ปลารสหอยอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งไอ้กุ้งปลาเนี่ยมันฮาลาลเรากินได้อยู่แล้วแต่ส่วนผสมของมันเนี่ยไม่ฮาลาลแล้วโดยเฉพาะยิ่งตัวเส้นของมันเนี่ยไม่ฮาลาล แล้วก็รวมไปถึงเหล่าบรรดาขนมขนมทั้งหลายนะครับที่มันมีส่วนผสมของเจลาติน ที่มันสกัดมาจากกระดูกหมูมั่งหนังหมูบ้างอะไรเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ฮาลาล เพราะฉะนั้น นะครับวะกุดซิซาบิลฮารอมเขาก็กินของที่ฮารอมเป็นประจำนะมันก็เป็นเหตุให้อัลลอฮฺตะอาลาไม่รับดุอาครับ ในประเด็นตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่เขาเข่งๆนะครับต้องการเป็นคนรักของเราก็คือจะต้องเลือกเวลาไปกินอาหารนะครับไปซื้อของกินตามเซเว่น หรือที่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องดูว่ามีเครื่องหมายฮาลาลไหม ถ้ามีเครื่องหมายฮาลาลก็ถึงจะกินถ้าเกิดไม่ไม่ใช่เครื่องไม่มีเครื่องหมายฮาลาลก็จะไม่กิน ความรู้สึกประมาณว่า ถึงแม้ว่าจะไม่อร่อยนะเลือกของฮาลาลดีกว่าเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับถ้าเราไปกินของที่ชุบฮัต ของที่คลุมเครือว่าฮาลาลไม่ฮาลาลเนี่ยนะครับ มันเสี่ยงเวลาเรากินเข้าไปในตัวของเราแล้วเนี่ยว่ามันเป็นเลือดเป็นเนื้อ มันก็จะทำให้ มันมีปัญหาในโลกหน้าอาคิเราะห์และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออัลลอฮฺตะอาลาจะไม่รับดุอา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวมาในคำว่าวะกุซซิซาบิลฮารอมนะครับเขากินของที่ฮารอมเป็นประจำก็คือพวกมาม่าพวกขนมพวกอะไรต่ออะไรเหล่านี้ที่เป็นฮารอม แล้วท่านรอซูลก็บอกว่าอันนายุสตายาบะละ และอัลลอฮ์จะรับดุอาเขาได้อย่างไร นะฮะสรุปตอนท้ายของหะดีษเนี่ยก็หมายถึงว่าประเด็นหลักสำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าเหตุที่ให้อัลลอฮ์ตะอาลาไม่รับดุอานั่นก็คืออะไรกินของที่ฮารอมนบีบอกฟะอันนายุสตายาบะละ เขาจะได้รับดุอาอัลลอฮ์จะรับดุอาเขาได้อย่างไรในเมื่อเขาวะมัตอะมุฮารอม อาหารฮารอมวะมัชรบูฮารอมเครื่องดื่มฮารอมวะมันบะซูฮารอมเครื่องใช้ไม้สอยทั้งหลายเสื้อผ้าฮารอม วะกุซซิซาบิลฮารอมและกินของฮารอมเป็นประจำนะครับด้วยการ กินของที่มันไม่ฮาลาลมันมีส่วนผสมของเจลาตินหมูบ้างอะไรบ้างส่วนผสมของไก่ที่ไม่ได้เชือดถูกต้องตามหลักศาสนานี่แหละ มันเป็นเหตุทำให้เรากินของที่ฮารอม พอกินของที่ฮารอมแล้วมันก็จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาไม่รับดุอาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ขอให้พวกเราให้ความสำคัญต่อประเด็นนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบไปด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์